สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Loukevemakeup นะคะ วันนี้เนี่ยลูกอีฟจะเล่าให้ฟังนะหลังจากที่ได้มีโอกาสนะคะ ลองอาหารเสริมแบรนด์หนึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่เราลองเนี่ยเราก็ไปซื้อมานึกออกไหมเราก็สวมวิญญาณเป็นลูกค้าก่อน ซึ่งแบบเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยมันกินแล้วมันเห็นผลจริงไหมมันเลิศจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่ แต่นี่เลยค่ะ นี่นะคะนั่นก็คือSakana Collagen ค่ะ เป็นแบรนด์ของ Rose Gold นะคะ ซึ่งน้องวาวน้ำค่ะ แล้วก็พี่หนึ่งนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ ทีเนี้ยอีฟอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าหน้าตาผลิตภัณฑ์นะคะนี่ มีความตัวเล็กน่ารักตะมุตะมิมากนะคะ 1 ขวดเนี่ยมีทั้งหมด 14 แคปซูลนะคะ ราคา 990 บาท เอาจริงๆ ตอนแรกที่อีฟแบบได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยราคามันสูงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ตัดสินใจนะทุกคน จนกระทั่งแม่ชมพู่อารยานะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ทุกคน อีฟก็เลยรู้สึกว่าเราในฐานะติ่งแม่ชมนะคะ ก็เลยขอลองสักหนึ่งกระปุกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาลองนะคะ อีฟอยากจะบอกว่าครั้งแรกที่ได้ทานเนี่ยเราทานอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างมีวินัยมากๆ 3 วันแรกเนี่ยผิวใต้ท้องแขนของเราค่ะ มีความลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็พอผ่านไป 1 สัปดาห์ ผิวมันมีความนุ่มความชุ่มชื่นนะคะ เพราะว่าจริงๆตัวอีฟเองอ่ะเป็นคนที่ผิวคล้ำแล้วก็มีความแห้งกร้านมากๆนะคะ บวกกับสิวที่หลังของเราเนี่ยก็คือเอ้ยเหงื่อเราเยอะเรา extreme อะนึกออกปะทีเนี้ยเราก็จะเป็นสิวที่หลังเยอะมาก ที่เราได้ลอง1กระปุกนะคะ เราก็สัมผัสได้ว่าผิวเรามันลื่นขึ้นนะคะ เราก็เลยเฮ้ยสั่งมาลองอีกนะคะ แต่รอบเนี้ยเราสั่งมาทั้งหมด 5 กระปุกนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่เราสั่งมา 5 กระปุกคือเราตั้งใจว่าเราอยากจะกินให้เห็นผลมากๆ เพราะเรารู้สึกว่าผิวหน้าเราอ่ะมันเริ่มดีขึ้น คือสิวอักเสบที่เกิดจากการแพ้แมสอะค่ะตรงช่วงเนี้ยคือมันลดลงอย่างเร็วมาก แล้วพอผ่านไป 2 กระปุก 3 กระปุกนะคะ ปรากฏว่าสิวที่หลังอ่ะคือมันเรียบเนียนมาก เดี๋ยวลูกจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ คือผิวเราอ่ะมันเรียบเนียนขึ้นแล้วสิวอ่ะคือมันยุบลงเร็วมากๆนะคะ คืออีฟใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์หรือว่าบอดี้โลชั่นมาหลายตัวมากนะคะ แต่มันเหมือนเราบำรุงแค่ข้างนอกอะทุกคน จริงๆแล้วนะคะ การดูแลตัวเองที่ดีอะมันควรจะดูแลทั้งข้างในและข้างนอกควบคู่กันไปนะคะ หลังจากที่พอเราได้ลองมาอย่างยาวนานใช่ปะเราก็เลยตัดสินใจเปิดบิลครั้งแรกนะคะเราก็เปิดไปที่ 10 ชิ้นค่ะ ด้วยความที่แบบเรางบน้อยนึกออกปะก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยสินค้ามันขายง่ายแล้วมันก็ขายตัวมันเองนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะว่าสำหรับใครที่ยังลังเลว่าเฮ้ยอาหารเสริมแบรนด์นี้กินแล้วมันจะดีไหมกินแล้วมันแบบมันเลิศจริงหรือเปล่านะคะ จากใจผู้ใช้จริงนะคะอีฟใช้จนแบบอีฟกินจนอีฟอินนะคะ แล้วก็นำมาขายเองนะคะ ทุกวันนี้นะคะอีฟก็สามารถเปิดบิลจาก 10 ชิ้นใช่ไหม ผ่านไปเพียงแค่1สัปดาห์นะคะอีฟก็กระโดดขึ้นมาเป็น dealer เลยนะคะคือเรารู้สึกว่าสินค้าขายง่ายขายตัวมันเองนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่มีประสิทธิภาพสูงมากต้องบอกว่า Sakana Collagen นะคะเป็นคอลลาเจนที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นทุกคนคือพี่หนึ่งกับน้องวาวเนี่ยเขาคิดมาแล้วว่าสินค้าที่เขานำมาตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาให้กับลูกค้าเนี่ยจะต้องเป็นสินค้าที่ดีที่สุดตามแหล่งผลิตที่ดีที่สุดด้วยนะเดี๋ยวยังมีสินค้ารายการอื่นๆที่เดี๋ยวอีฟจะเอามาเล่าในคลิปต่อๆไปให้ฟังเนาะแต่สำหรับ Sakana Collagen นะคะแม้ว่าตัวอีฟเองนะคะจะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ผิวขาวนะคะแต่อีฟก็ภูมิใจในสีผิวของอีฟนะสาวๆทุกคนไม่ว่าคุณจะเฉดสีผิวไหนนะคุณก็สามารถสวยและผิวใสในแบบของตัวเองได้นึกออกปะเราไม่จำเป็นต้องผิวขาวก็ได้แต่เราก็สามารถทำผิวให้แบบเรียบเนียนกระจ่างใสแล้วก็ดูนุ่มนะคะดูแบบคนมองมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ผิวสวยอ่ะคนนี้ดูแบบเป็นคนดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะอีฟก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจ Sakana Collagen นะคะ1กระปุกเนี่ยราคา990ค่ะแต่ถ้าซื้อ2กระปุกนะคะราคาเพียง 1,890 บาทเท่านั้นหรือใครนะคะที่อยากจะร่วมธุรกิจนะอยากจะลองนำไปขายอยากจะแบบเฮ้ยมีรายได้จากการขายของออนไลน์นะคะอีฟบอกเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดที่อีฟเคยขายของออนไลน์มาเลยทุกคนแล้วก็เป็นแบรนด์ที่กินแล้วเห็นผลจริงนะคะสินค้าขายตัวเขาเองแล้วการตลาดก็คือดีเยี่ยมมากๆทีนี้ก่อนจากกันไปนะคะขออนุญาตพูดต่ออีกสัก2นาทีนะคะเรื่องระบบหลังบ้านอีฟบอกเลยว่าระบบหลังบ้านเนี่ยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นมากๆไม่ว่าจะเป็นระบบการแพ็คของส่งของให้นะคะคือเราไม่ต้องแบบว่ามานั่งแบบว่าแพ็คกล่องพัสดุเองอะไรเงี้ยคือไม่ต้องเลยนะคะรวมไปถึงการแจ้งเลขพัสดุด้วยคือทางบริษัทเนี่ยทำให้เราหมดทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็มีระบบ training หลังบ้านเต็มไปหมดค่ะทุกคนไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นคนที่ไม่เคยขายของออนไลน์เลยหรือว่าเป็นคนที่ขายมาหลายแบรนด์แล้วแต่ไม่ปังสักทีนะคะบางทีความปังเนี่ยอาจจะอยู่ที่แบรนด์นี้ก็ได้นะคะเหมือนที่อีฟเนี่ยเริ่มจากการเป็นลูกค้าจนตอนนี้นะคะก็ผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์แบบ 100% นะคะใครที่อยากจะสมัครตัวแทนนะคะอีฟดูแลเอง train เองนะคะไม่ปังไม่ปล่อยแน่นอนนะคะก็หวังว่าคลิปวันนี้นะคะจะทำให้ทุกคนสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับการดูคลิปนะคะใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย